ราคาทองคำที่พุ่งสูงถึง 62,000 บาทต่อบาททองคำมันบอกอะไรเราได้บ้างครับ โดยพื้นฐานของการขึ้นลงของราคาทองคำจะเกิดจากความมั่นใจและความไม่มั่นใจ รวมถึงความแน่นอนกับความไม่แน่นอน ซึ่งถ้าสถานการณ์โลกปกติไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ราคาทองคำจะลดลง เพราะยังมีสินทรัพย์อย่างอื่นทดแทน แล้วกรณีที่ทองคำราคาพุ่งสูงขึ้น นั่นก็มาจากความไม่แน่ใจในสถานการณ์โลก หรือความไม่แน่นอนทางสภาพเศรษฐกิจ ซึ่งเราสามารถใช้ราคาทองคำเป็นดัชนีชี้วัดได้ครับ ถ้าเกิดพุ่งเร็ว แสดงว่าสถานการณ์มันแย่ลงเร็วมาก แต่ถ้าค่อยๆขึ้น ก็แสดงว่าสถานการณ์ความขัดแย้งความไม่แน่นอนมันค่อยๆเพิ่มขึ้น ซึ่งตอนนี้เราเห็นความไม่แน่นอนของความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ในหลากหลายพื้นที่ รัสเซียยูเครนรบกันมา 3 ปีกว่าแล้ว ก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะยุติลงได้ซ้ำร้ายกว่านั้นนะครับ ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา มันไม่ใช่แค่เพียงความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาเท่านั้นครับ หลายๆประเทศก็ลดการถือครองดอลลาร์สหรัฐ เพราะถือครองมากเท่าไหร่ นั่นหมายถึงว่าทรัพย์สินจะลดลงมากเท่านั้น ซึ่งเหตุผลที่ว่ามาเหล่านี้ มันจึงทำให้ทองคำกลายเป็นสินทรัพย์ที่มีความต้องการมากขึ้นกว่าเดิม มันได้เตือนชาวโลกให้ระวังตัวให้ป้องกันตัวไว้แล้วนะครับ